เฮ้ยไม่มีตังค์มาปลูกข้าวเลย เล่นใครอ่ะ
เติม Robux สิ ร้าน Elite Shop บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass และแบบกลุ่ม rate 4ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยจ้า
โอ้จริงดิ
ใช่แล้วใช่แล้ว ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ต้องต่อยกระสอบทรายนานแค่ไหนเนี่ย กว่าเวลจะอัพทำไงดีทำไงดี เฮ้ย มี game pass คูณ2นี่หว่า เฮ้ย เติม Robux ดีกว่า ร้านนี้เลย Lolibuck Shop rate 4-5 ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map Dio Dio Bizarre Sleep นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนหาดาบนั่นเองนะครับ นี่ ปึ๊บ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 ดาบนะครับ ตอนนี้นะที่น่าจะทั้งหมดแล้ว น่าจะมีทั้งหมด9ดาบนี่ ดาบนี้อีกดาบหนึ่งนะครับนี่เห็นที่น้องเขายืนใช่ไหมพี่ยังไม่มีนะครับดาบเล่มนี้ คือยังไม่ได้ไปหานั่นเอง ก็เลยช่างหัวมันนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าประสิทธิภาพดาบเนี่ยมันต่างอะไรจากต่อย ต่อยเนี่ยมันก็แค่ปาบแค่เนี้ยใช่ไหมดาบเนี่ยมันก็ปาบแค่นี้เหมือนกัน <laughs> ก็คือแม่งไม่ต่างอะไรกันเลย แต่มีเอฟเฟกต์ในการตอนตีเนี่ยนี่มีน้ำพุแตกแปะ แตกแปะ แตกแปะเลยอ่ะเดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงแล้วลองเปิดเสียงเกมนิดนึงอ่ะไม่รู้ว่ามันจะดังมากไหมก็อาจจะมีแบบเสียงฟันแบบเวอร์หน่อยนี่เป็นไงเป็นไงอ่ะนี่อ่ะอาจจะมีเสียง Discord นิดหน่อยนะครับ แต่ละดาบก็จะมีลูกเล่นของแต่ละดาบไปนะครับ ก็คือฟันธรรมดาได้หมดเลย พี่ลองกด skill แล้วมันไม่มีป่ะ ก็เลยน่าจะฟันได้แค่ฟันธรรมดาเนาะ นี่แต่ละดาบนี่อันนี้ก็เป็นดาบน้ำแข็งนะดาบไฟ อันนี้ดาบเป็น shadow นะ มันแบบดูหายๆแล้วก็มีดาบนี้อีกทีหนึ่ง เราจะเปิดให้ดูเร็วๆ แล้วดูแบบช้าๆ เจาะลึกรอบหนึ่ง นี่อีกดาบหนึ่งนะครับ ดาบนี้น่าจะเป็นคาตานะแบบ shadow ไหมก็มีทั้งหมดประมาณน่าจะ9เล่มนะ ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะครับ มีทั้งหมด9เล่ม เราก็สามารถเก็บได้9เล่มเลย ไอช่องอาวุธตรงเนี้ยครับ ที่มันแบบเราดูอะจริงๆมันทะลุได้ครับ ไม่เกี่ยวกันช่างหัวมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีหาเลยนะครับ ก็ง่ายนิดเดียว ก็คือเราจะต้องหาจากบอสนั่นเองนะครับ ดูเหมือนง่ายนะ แต่ก็ไม่ง่ายนะครับ เนื่องจากเราต้องมีเลเวล พี่ไม่รู้นะครับว่าบอสตัวเนี้ยสามารถกดได้ตอนที่เราเลเวลเท่าไหร่นั่นเองนะครับ พี่กดจึ๊บ นี่แล้วบอสดีโอก็จะเกิดตรงบ่อน้ำตรงนี้นะครับ น่าจะประมาณเวล 10,000 ขึ้นนะครับเนี่ยแล้วบอสดีโอมาเห็นไหมแล้วเราก็จะตีมัน จับจับนี่ปุ๊บ ก็ตายประมาณเนี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็แนะนำว่าให้ทำในเซิร์ฟ V อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่บอกเขาให้กดปุ่มเลย เนี่ยก็กดเนี่ยพอกดปุ๊บมันก็จะเกิดแค่นั้นครับ เห็นไหม แล้วเราก็ฆ่ามัน เนี่ยให้น้องเขากดรัวๆให้เลย มันสามารถกดรัวๆได้เลยนะ เวลไม่ถึงหรอ <laughs> ก็บอสตัวนี้นะพี่ลองตีมาสักพักหนึ่งก็มีประมาณ8ตัวนี่เวลยังไม่ถึงแปลว่าต้องเวล 10,000 ถึงจะกดได้โอเค ผมกดไม่ได้อ่ะอ๋อโอเค ก็ตีอย่างเงี้ยทำไปแล้วก็มีบอสอีก2จุดนะครับ ที่มันจะมี เดี๋ยวเราก็จะพาไปแต่เดี๋ยวเรา ลองตีตรงนี้ให้ดูก่อนดิสักพักดีไหมจนกว่า ดาบจะออกเดี๋ยวหาว่าโมหาว่าโม จึ๊บชาร์จก่อนชาร์จ แล้วก็ชาร์จ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็น stand ดีกว่า มันจะได้ง่ายๆหน่อย <laughs> เราก็ใช้ เจ้าตัวอะไรก็ได้ที่มันตีตายนะ กดได้แต่บอส noob กดได้แต่บอส noob ประมาณนี้เราก็ตีไปแล้วเราก็กดไป มาพอเกิดปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเลย บอสไปไหนแล้ววะ เอ้า บอสหาย บักนะ ออกมาแล้วอ๋อมัน delay นะมัน delay เดี๋ยวเราตีจนกว่าดาบออกแล้วเดี๋ยวเราไปบอกจุดอีก2จุดก็คือมันอยู่ในจุดเดียวกันนี่ไงดาบออกแล้วเห็นไหม นี่ ดาบออกมันก็มีโอกาสหายนะครับ เนี่ยดาบออกเราก็กดแค่กดคลิกมันปุ๊บมันก็จะเก็บดาบให้นะครับแต่อันนี้พี่มีแล้วมันก็เลยเก็บไม่ได้ เขาได้อ่านไหม ก็ แค่นี้ครับสำหรับการเก็บดาบมันก็ไม่มีอะไรมาก เก็บได้ไหมก็มีแล้วเนี่ยถ้ามีแล้วอ้าว เนี่ยถ้ามีแล้วก็จะเก็บไม่ได้ก็ทิ้งไว้นะครับแล้วมันก็หายของมันเอง ก็รีบๆเก็บกันนิดนึงถ้าใครมีเพื่อนก็ บอกเพื่อนมาเก็บอะไรประมาณนี้ ง่ายๆแล้วเดี๋ยว เราก็จะพาไปอีก จุดหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายละ เพราะว่าพี่ลองตีจากบอสตัวอื่นๆแล้วนะครับ มันไม่ drop อ่ะ แต่ตอนเนี้ยเซิร์ฟอ่ะ ก็คือเวลาเราเข้าดัน 10,000 ไปดัน 1,000 ดัน 40,000 เนี่ย มันจะไปเจอคนอื่นเว้ย พี่ก็เลยไม่รู้ว่า มัน ยังไง แล้วก็เมื่อวานนะพี่เล่นเว้ย มันมี warp ตรงเนี้ยเกิดขึ้นมา แล้วเข้าไปแล้วมันก็ค้าง พี่ก็เลยงงๆว่า มันมีอะไรหรือเปล่าแปลกๆเนี่ยมันมี warp ตัวเนี้ยเกิดขึ้นมาครับ แล้วช่องตรงเนี้ยมันก็รู้สึกแบบ ผิดปกตินิดนึงก็ตรงที่มันแบบดูโล่งๆอะหรือว่า มันก็อะไรไม่รู้อะแต่เมื่อวานมี warp ตรงนี้ขึ้นมาครับ พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็น warp อะไร พี่ก็เลย สงสัย แต่เมื่อวานไม่ได้อัดถ่ายรูปไว้นะครับอ่ะก็มีดาบประมาณนั้นวิธีการหาดาบก็แนะนำแค่ตรงนี้นะครับ ที่ให้ฟาร์มและจุดหนึ่งเนี่ย มันอยู่ในของเวล40,000อะถ้าพี่ไปอะพี่บอกเลยว่าเละ เละแน่ๆ เพราะว่าคนเยอะมากๆ เพราะว่าทุกคนแม่งกะฟาร์มดาบกันตรงนี้เต็มไปหมดเลย อ่ะ พี่พาไปให้ดู ก็ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะ teleport เราไปเซิร์ฟธรรมดา โอ้โหเสียงเพลง อ่ะเราปิดขอปิดเพลงนิดนึงนี่โอเค เนี่ยมันก็จะมีคนตีอย่างเงี้ยเนี่ยบอสมันก็จะมี ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งที่ drop ดาบ แล้วก็DO เขาเรียกว่า นี่มาแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ Ultimate DO นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง อันนี้นี่ Ultimate อุ้ย เนี่ยมันก็คือมี 2 จุดก็คือตัวเนี้ยตัวเลือดบอส1 ล้านเนี่ยครับ กับUltimate DO ตรงนี้แค่นั้นเอง มีแค่นี้แหละครับ ก็ ใครที่แบบรู้สึกตีไม่ไหวใช่ไหม แล้วอยากแบบให้คนช่วยในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ย เข้าเซิร์ฟพวกเนี้ยมาครับ มันจะมีคนตี แล้วตอนนี้ก็ระบบเงินก็กลับเข้ามาแล้วนะครับ ก็เรื่อง quest เนาะ เอาไว้ต่อยไม่โดนอีก เวรกรรม bug อะไรวะเนี่ย คือแสงเขาแสบตามากเลยเขาตอนทำเขานั่งรู้ปะเนี่ย ว่ามันแยงตาเนี่ยฮัลโหล เนี่ยเอ้าเนี่ยเห็นไหมตี DO ปุ๊บดับเลยเนี่ยเราก็กดให้มันคลิกมาแล้วก็เก็บเนี่ย แต่พี่เก็บไม่ได้นะครับเนื่องจากมีแล้ว เก็บดาบไป ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำ quest ให้ดูด้วยนิดนึงว่าเขาบอกว่า ได้ตังค์แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาแก้จริงเปล่านี่ตอนนี้เราก็มี 300,000นะมีคน donate มาให้พี่นะครับ ไม่ได้ donate สิdonate ถูกแล้วก็คือเดินไปในเซิร์ฟธรรมดาแล้วก็เจอนะครับ อันนี้ให้ดูหน่อยว่าค่าอะไร dummy โอเคตัวนี้เป็น dummy ไม่ใช่มอนตัวนี้ ให้เราไปฆ่า dummy ตอนนี้มี 341,224โอเค เดี๋ยวเราฆ่า dummy ดูกัน โอ้โห dummy แสบตามาก พี่ก็คงตีตรงนี้ใกล้ๆเลยแล้วกัน ยาวๆไปเลย มี7ตัว มาดูกันว่าเราจะได้อะไร ปึ๊บ อ้าว เงินก็ไม่เห็นได้เหมือนเดิม สรุปมันยังไงเนี่ย พี่ยังไม่ได้นะ แต่คนอื่นพี่ไม่รู้นะครับ แต่เห็นคนอื่นเขาบอกว่าได้แล้ว แต่พี่ยังไม่ได้วะ คืออะไรวะ อ่ะ แต่ก็ตอนนี้นะครับ ก็ถ้าย้ายไปในเซิร์ฟที่มีเป็นเรื่องเลเวลนะครับ ก็อาจจะเจอชาวบ้านชาวช่องนิดนึง เนื่องจากมีซื้อเซิร์ฟวีมา ก็ได้เล่นแค่ map แรก map เดียว map อื่นก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ stat พี่ก็ค่อนข้าง OP นิดนิดนิดนึง นิดนิดนิดเดียว ตอนนี้ก็ปาไปนี่แหละ ส่วนใหญ่คนก็จะรู้แล้วมั้งวิธีฟาร์ม stat เนาะ ถ้าคนเล่น DO อยู่แล้ว ถ้าคนไม่รู้นะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าๆพี่ก็ได้ พี่เคยสอนไปแล้วล่ะ ไหนลองซิจึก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  ตายทุกคน ตอนนี้น่าจะตายเกือบทุกคนนะครับ ยกเว้นบางคนนะที่แบบ มันเยอะกว่าพี่อ่ะ ถ้ามันเยอะกว่าพี่พี่ก็ตีไม่เข้าละ แค่นั้นแหละ เฮ้ยแต่คนนี้น่าจะมีของนะ อุ้ย โทษทีฮะ อ่ะก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ วิธีการหาดาบ แล้วก็พูดถึงเรื่องอื่นเฉยเลย ก็เดี๋ยวต่อมานะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไล่รีวิว Stand ตัวใหม่ๆที่เข้ามานั่นเองนะว่าหาจากไหนทำยังไงอะไรยังไงหลายๆอย่างให้นะครับ เนื่องจากมีคนถามพี่เยอะมาก พี่ครับ ไอตัวหมูเนี่ย หายังไงพี่ครับ เมื่อไหร่พี่จะรีวิวมัน พี่ครับพี่มีอย่างพี่เอาของผมไปรีวิวไหม ตอนนี้พี่ก็หาได้ค่อนข้างเกือบน่าจะเกือบหมดแล้วล่ะยกเว้น Stand ที่มันแบบหาไม่ได้เลยนะครับ ถึงพี่จะไม่มีจริงๆ อันไหนที่หาได้พี่หาได้หมดละก็วันนี้ไม่มีอะไรละก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจบไอ้พวกที่ดูไม่จบก็ช่างหัวมันนะครับ มันมาถามพี่ในเซิร์ฟธรรมดาเต็มเลยโอเค วันนี้ก็เพียงแค่นี้แหละครับ bye จ้า